สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ มาชม ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ สำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงชุดนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ เก้าสิบเซนนะครับ ถึงหนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็ หนึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ฟอร์มรากแข็งแรงแล้วนะครับ โอเคเลย นะครับได้มีอ่า มีท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามาอยากได้ต้นพันธุ์นะครับ ไปลงปลูก วันนี้ทางสวนก็ได้จัดเตรียมนะครับ รอจัดส่งให้นะครับ การจัดส่งนะครับ ความยาวนะครับ เราจะไม่ตัดนะครับ ส่วนปลายออกนะครับ เราจะใช้วิธี โค้งนะครับ โค้งงอนะครับ บรรจุจัดส่งแทน นะครับ ก็ อาจจะส่งผลให้นะครับ ส่วนปลายนะครับ อาจจะช้ำได้หักได้นะครับทำให้กาบใบเหลืองแห้งได้นะครับ จุดนี้พี่ๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เพราะว่าฟอร์มรากนะครับเขาแข็งแรงแล้วนะครับ ถ้าไปถึงมือพี่ๆก็สามารถที่จะตัดแต่งส่วนปลายออกได้เลยนะครับ แล้วพักไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ โดยเอาไว้ที่ร่มนะครับรดน้ำ นะครับ พอเขาฟื้นตัวดีแล้วนะครับ ก็ลงปลูกได้เลยนะครับ ฟอร์มรากแข็งแรงนะครับ จุดนี้ทางพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับ นะครับสำหรับไผ่ข้าวหลามกาบแดงชุดนี้นะครับ จะจัดส่ง นะครับ ทางพี่ๆที่กรุงเทพนะครับ ที่โรงเรียนประชาราษฎร์นะครับ ถนนพญาสุเรน แขวงบางชันนะครับ เขตคลองสามวานะครับ กรุงเทพมหานคร หากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เพจสวนธนพัฒน์ สกลนครเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็มีต้นพันธุ์นะครับ ความสวยๆนะครับ รากสมบูรณ์แข็งแรงนะครับพอที่จะ แบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะฮะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนได้ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ เพื่อนๆสามารถ พี่ๆสามารถกด เข้าไปกดติดตามกดแชร์กด subscribe กันได้นะครับ